สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเที่ยววังน้ำเขียวโคราชค่ะ อ่างเก็บน้ำวังพระเพลิงค่ะพี่น้องค่ะ รีสอร์ทค่ะ ร่มไม้ชายน้ำ กางเต็นท์ค่ะพี่น้องค่ะ กับวิวบรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศเย็นสบายมากๆ อากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูกันค่ะ มาชมวิว มาชมบรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีสุดๆ นอนกางเต็นท์เย็นสบายอากาศดีมากๆเลยค่ะพี่น้อง นอนกางเต็นท์นะคะดีมากๆเลยค่ะ ที่ร่มไม้ชายน้ำค่ะ นอนกางเต็นท์กันที่รีสอร์ทค่ะพี่น้องคะ ดูค่ะ ดูน้ำสวยมากเลยค่ะ อากาศดีจริงๆค่ะเพื่อนๆ บอกเลยว่า สดชื่นมากๆค่ะ ใครๆมาเที่ยวได้นะคะเพื่อนๆค่ะ อากาศดีมากๆเลย เย็นสบายค่ะ อากาศ บริสุทธิ์มากๆค่ะ มาเที่ยว วังน้ำเขียวโคราชค่ะ อ่างเก็บน้ำวังพระเพลิงค่ะ รีสอร์ทร่มไม้ชายน้ำค่ะ กางเต็นท์นอนสบายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดูค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ ดูวิวค่ะ ชมวิวนี่สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นอนกางเต็นท์กันค่ะ คนเยอะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าอยู่ห่างกันค่ะ เรามาแบบครอบครัวค่ะ เกือบ10คนค่ะพี่น้องค่ะ เรามากันเป็นครอบครัวค่ะ มานั่งรับทานอาหารกันมีความสุขค่ะ มาพักผ่อนหย่อนใจค่ะ มีความสุขทำงานเหนื่อยๆเรามาพักผ่อนกับครอบครัวเรามีความสุขมากๆค่ะ ฟังเสียงนกเสียง นกร้องค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อยู่ติดกับริมน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ วิวสวยมากค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ อากาศดีมากๆ แล้วก็วิวสวยอย่างนี้หาดูยากค่ะ มีความสุขดูแล้วสบายตาค่ะ มาชมวิวกันค่ะเพื่อนๆ ทำงานเหน็ดเหนื่อยก็มาดูวิวดูบรรยากาศดีๆ สดชื่นค่ะ อันนี้บรรยากาศตอนเช้าตะวันกำลังขึ้นค่ะพี่น้องคะ
Good morning สวัสดียามเช้า
สวยมากค่ะ
ร่มไม้ชายน้ำบัส <coughs> บอย ที่นี่ร่มไม้ชายน้ำใช่ไหม
ยังไม่ใช่น้ำมาแล้วนี่ไงอาเจี๊ยบนี่ไปไหม
อะไรเมื่อคืนน่ะเหรอ เอาไว้อากาศหนาว
นี่มาแล้วมาแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
อากาศยามเช้าร่มไม้ชายน้ำ
เขามันบังจริงๆพระอาทิตย์ขึ้นตั้งนานแล้ว
ไม่หนาว นี่ แล้วความเย็นมันอยู่ในเต็นท์น่ะ
มันระอุอยู่ในนั้นใช่ไหม
เออแล้วเราออกไปข้างนอกนะเราสู้ข้างนอกได้เว้ยแต่ข้างในเราสู้ไม่ได้งงอ่ะ
เอ๊ะเมื่อวานเราไม่ได้สั่งผงชูรสใช่ไหม
ฟังมีอยู่
สั่งเลย
มีไหนเนี่ย
ในนั้น มันจะอยู่ในซองพลาสติกอ่ะ มันจะอยู่ในซองพลาสติกอ่ะ
โอ้โหนี่ยายผ้า
ทิ้งเลย
โอ้โห
ทิ้งเลย
นี่รวม
เหมือนที่บ้าน
ขยะเนี่ยอย่าไปทิ้งข้างล่างไม่ได้นะต้องทิ้งที่สูงนะพี่สูนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเราต้องมาเก็บซ้ำๆสองทิ้งทีเดียวเลย
เดี๋ยวต้องไปเอ้ยไม่รู้แถวนี้มีเกลือแร่ป่ะไม่รู้อ่ะ
ก็นี่ไงพี่บอกให้กินไง
ล็อก
ใช่เขาบอกให้กิน
รู้ตัวเลยอ่ะ
มันจะอ่อนเพลียเดี๋ยวสั่งร้านเนี่ย
ไม่ภาพนี่แม่งปวดท้องมันวิ่งเนี่ยมันที่มันวิ่งเข้าน้ำ ไงรู้ป่ะเฮ้ยมันก็ไล่ขึ้นมา
เดี๋ยวกินกับครูไป
ตายตาย
แต่ต้องกินข้าวก่อนนะ
ต้องกินข้าวไงก็จะลุกมาไม่ได้กินข้าวไม่ไหว
เดี๋ยวกดข้าวเลย
หนาวที่ผาย ลุงสูอยู่ได้ไงผมไม่มีเนี่ย
ยังก็ได้นี่แล้วโอ้โหตุน
ไหนอยู่ไหน ไอ้นี่หมดแล้วมั้งโซดา
อันนี้ตอนกลางวันค่ะ ก็นั่งชมบรรยากาศนั่งกินลมชมวิวกันค่ะ นี่นั่งรับประทานอาหารกันตอนกลางวันแบบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่มีความสุขค่ะ อากาศดีค่ะ ริมชายน้ำเลยค่ะ ร่มไม้ชายน้ำค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆดูค่ะ โค้ดกล้องไปไกลให้ดูกันนี่ นี่ค่ะ วิวสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆไม่ผิดหวังค่ะเชิญมาเที่ยวกันได้นะคะเพื่อนๆเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งค่ะสถานที่อีกที่หนึ่ง บรรยากาศดีไม่ผิดหวังค่ะมาแล้วไม่ผิดหวังค่ะ พอมาแล้วก็อยากกลับมาอีกค่ะ เพราะว่า ติดใจบรรยากาศ ติดใจความสวย วิวดีบรรยากาศดีค่ะ บอกได้คำเดียวว่าดีมากๆค่ะ นี่ค่ะพาชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ ถ่ายแผนไปเรื่อยๆให้ดูค่ะเพื่อนๆ สดชื่นจริงๆค่ะ มีน้องหมาด้วยน่ารักจัง นี่ค่ะ เห็นแล้ว สบายสบายค่ะลมเย็นสบายค่ะ ลมแรงด้วยนะคะที่นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็รับประทานอาหารที่เต็นท์ของเราได้เลยค่ะนี่เราก็กางเต็นท์แล้วก็นั่ง กินกันชิวๆตรงนี้แหละค่ะข้างเต็นท์เรานอนนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ดูวิวไปเรื่อยๆรับประทานอาหารกันไปมีความสุขค่ะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ นะคะวิวสวยค่ะเพื่อนๆขนาดกลางวันนะคะเนี่ยสวยมากค่ะ ยิ่งกลางคืนค่ะเพื่อนๆยิ่งอากาศเย็น เย็นสบาย แล้ว แสงกลางคืนนะคะมันสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆชมนี่สวยจริงๆกลางคืนนะคะนี่อันนี้ สวยจริงๆค่ะเวลากลางคืนนี่สวยมาก ไม่ผิดหวังที่ได้มาค่ะ ได้มาชมสวยจริงๆ นี่ค่ะก็ พาแพนชมวิวไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ มาชมบรรยากาศกันค่ะเพื่อนๆดีมากๆค่ะ
สองลุงนี่อยู่ได้ไงงง
มันความต้านทานมันสูง
เรียกภูมิต้านทาน
บอยมันก็มีไอเนี้ยจะเอาไอ้นี่คุมเนี่ยเข้าไปอันเนี้ย ต้องคุม
เดี๋ยวพี่จุดนอนบนนู้นเลย
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะวันนี้ยายไหมก็ขอตัวไปก่อนนะเพื่อนๆจะพาเพื่อนมาชมคลิปต่อไปอีกค่ะสวยมากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ